สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สมจันทร์ซาวด์เปิดร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดร้านฮอด สามทุ่มคือเก่านะครับพี่น้อง ท่านไหนอยากได้เครื่องเสียงนะครับ รับแลกรับเทิร์นนะครับ หรือว่า มีเครื่องเสียงอยู่แล้ว อยากขายทำทุนนะครับ ก็ติดต่อมาได้บ่มีเงินเที่ยวสงกรานต์เอ้ยบ่มีเงินเที่ยวปีใหม่นะครับ อยากขายทำทุนยกเลิกกิจการ ก็ติดต่อมาเบอร์โทรนี้นะครับผม วันนี้ทางร้านสมจันทร์ซาวด์เปิดให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดฮอดสามทุ่มผู้ใดอยากได้อยากซื้ออยากแลกอยากเทิร์นนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ร้านจะเปิดถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ย้ำอีกทีเปิดถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อนะครับสิกลับมาเปิดอีกที่นะครับ ก็ประมาณวันที่ สาม มกราคมปีหน้าคุณแล้วนะครับ อ่าส่วนการส่งของส่งพัสดุนะครับ มันเมื่อวานนี่ก็สองสามสองท่านเนาะที่ยังส่งไม่ได้ เพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ชายแดน อ่าเมื่อวานส่งขนส่งแฟลตสีเหลือง อยู่ที่พื้นที่อำเภอกาบเชิงนะครับ ส่งให้ลูกค้าอีกท่านหนึ่งเป็นคอร์สนะครับปรากฏว่าพนักงานเนี่ยเขาเขาไม่ได้รับพัสดุนะครับ เพราะว่าเขาปิดพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่อพยพอ่าแล้วก็เป็นพื้นที่การสู้รบกันเนาะแถวเขตชายแดนติดเพื่อนบ้านนะครับ ก็เลย ไม่ได้ส่งนะครับ แล้วก็มีกาบเชิงสุรินทร์อีกเจ้าหนึ่งแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนี่จังหวัดสระแก้ว นะครับ ก็ เป็นตู้ลำโพงสี่ใบก็อยากส่งพยายามอยากจะจะส่งอยู่ครับ แต่เดี๋ยวรอรอดูอีกทีนะครับ ทางพื้นที่เขาก็บอกว่าก็มีขนส่งก็ไม่รู้ว่าเป็นของขนส่งของบริษัทอะไร นะครับ ของจังหวัดสระแก้วเห็นว่า มีพนักงานขนส่งเนี่ยเขาส่งของอยู่ แต่ ตอนนี้บริษัทนิ่มและก็แฟดเนี่ยไม่รับนะครับอยู่ที่จังหวัดสระแก้วไม่รับทั่วจังหวัดเลยนะครับ ก็จะมี ดี ซี ใหญ่ที่ติดอยู่กับสระแก้วก็คือจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องที่การส่งพัสดุนะครับ ตอนนี้ก็มันมันมีเริ่มจะ หลายพื้นที่แล้วแหละ ที่ส่งพัสดุไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเขาปิดเขาก็เซฟพนักงานเขาเหมือนกัน นะครับเมื่อนี้ร้านเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่านไหนอยากได้เครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ว่าจะเป็นเสียงแหลมแหลมมาใหม่นะครับขานี้นี่เป็นปากไฟซอสนะครับ มีค่านี้นี่ครับงามๆเลยนะครับชิปชิปนะครับคอม สี่ สี่ ของใหม่มือหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาท นะครับผม ก็อยากส่งให้ทุกท่านแหละเนาะมันด้วย มันเหตุการณ์ไม่ปกตินะครับ ในเขตพื้นที่ชายแดน นะครับอาตู้เทอร์โบตู้ลำโพงก็มี นะครับตู้อาจารย์อีเหลืออยู่ อ่าสองใบเด้อ แม่นบ่อ่าลูกลูกค้าจะมารับวันนี้หนึ่งใบนะครับ ก็จะเหลืออีกหนึ่งใบ เหลือใบเดียวนะครับ ส่วน บี วี สิบห้า นิ้วนี่ ก็มีสต็อกนะครับ มีของพร้อม มีของมีครบเลยนะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีอยู่ เอ่อเหลือสิบกว่าใบนี่แหละนะครับเหลือประมาณสิบกว่าใบนะครับ ส่วนตู้ลำโพงมือสอง อันนี้เสียงกลางนะครับ ปากก็เกือบเกือบห้อนโหลดบ่นะครับ เป็นปากลึกเนาะ ใบละ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีอยู่สองใบ เสียงกลางนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้ปากฮอนโหลดนะครับ แถมแถมเป็นปากไล่เล่นะครับ เป็นปากไล่เล่ใบละจักบาทนี่บ่ทันมีราคา ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอาสองร้อยบาทบ่แม่นเอาใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แถมปากปากไลเล่ใส่คอมสี่สี่สองไดนะครับ นี่เป็นปากโหลดนะครับหล่อเรซินนะครับ แต่ไม่ใช่ชุดแขวนนะครับทำได้แต่ต้องไปแต่งเองนะครับ ไม้อัดแท้สิบห้ามิลตะแกรงฉีกประมาณนี้แหละ เอาใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พี่น้องบ่รวมส่งนะครับ ส่วนเขตพื้นที่ชายแดนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แผ่นดินไหวอ่า ตู้แผ่นดินไหวนี่ใบละ สองพันเก้าร้อย อันนี้ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เทอร์โบ อันนี้ลูกค้าจะมารับวันที่สามแล้วก็อันไหนอีก มาตินสิบห้านิ้ว ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คู่นี้นะครับ พร้อมดอกพร้อมหนังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปากฮอนโหลดใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ ตู้ P Pro สอง อ่า หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ก็คือแหลมจรวดสองดอก สิบสองนิ้วสองดอกนี่คอยซอสได้แหลมจรวดได้นะครับเอาวันนี้เปิดร้านตามปกตินะครับ ย้ำอีกทีเขตพื้นที่ชายแดนเนาะเดี๋ยวขอเช็คพื้นที่ก่อน เพราะว่ามันบางบางบางอำเภอเช่นกาบเชิงสุรินทร์เนี่ยพนักงานเขาก็ไม่ไปส่งให้นะครับ ว่าทางต้นสังกัดเขาก็ไม่ให้พนักงานไปส่งเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของพนักงาน แล้วก็ทรัพย์สินอของของลูกค้านะครับผมเพราะว่าบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะรับพัสดุไปนี่ สมมุติว่าถ้ามีเหตุการณ์โป้งป้างเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยเซฟความปลอดภัยไว้ก่อน ตอนนี้ก็มีสระแก้วอ่ามีสุรินทร์แถวเขตชายแดนนะครับเช่นกาบเชิงเมื่อวานเนี่ยก็ไปไม่ได้นะครับประมาณนี้แหละนะครับผมสนจิตสนใจเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองจัดชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับ ก็มาติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาอ่าสอบถามดูได้นะครับบ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับยังเขามาเลาะเบิ่งก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> พ่อบ่เงียบพ่อบ่เหงาอยู่ผู้เดียวมันเหงาเฉยได้พี่น้อง <laughs> เอาประมาณนี้แหละนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านดูจนจบคลิปเนาะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองอีกไม่กี่วันนะครับ ไม่ถึงสิบวันก็เป็นเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ดูผ่านคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยแล้วขอร่ำรวยอีกสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะครับผม